นายบุญยอดสุขถิ่นไทยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าไม่ต่างจากการชุมนุมก่อนไทยเป็นเจ้าภาพประชุมอาเซียนซัมมิตพัทยานายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปก ยี่สิบ ปีเวียนเจ้าภาพมาครั้งเดียว แต่คนคนหนึ่งเห็นรัฐบาลไหนมีผลงานไม่ได้ก็ปลุกระดมยัดเยียดความเกลียดชังและข้อกล่าวหาแบ่งแยกประชาชนให้รัฐบาลบริหารบ้านเมืองสงบไม่ได้ เรากำลังวนไปแบบเดิมๆและเขารอดูความสำเร็จในการทำลายชาติ